ข้อ 3 เนาะ ก็ step เดิมแหละ มันมีวงเล็บไง ถูกป่ะครับ ถ้าเกิด step การแก้สมการแบบนี้มันแยกตัวปรับไอ้ที่มันมีวงเล็บต้องทำไงนะ ไหนลองอ่านซิข้อ 1ทำไง step ที่ 1
กำจัดวงเล็บในการกระจาย
กำจัดวงเล็บโดยการกระจายใช่ไหมก็กำจัดวงเล็บซะนะครับ คือ และไอเนี่ย มันเป็นวงเล็บใช่ป่ะ ตรงเนี้ยกี่วงเล็บรู้ป่ะ ตรงเนี้ย
กี่วงเล็บ
ใช่ครูทำไม่ผิด
สอง
สองวงเล็บ เป็นอะไรบ้าง อ่ะสองวงเล็บนะ วงเล็บแรกเป็นอะไร
วงเล็บแรกเป็นอะไร
อ้าว ก็บอกมีสองวงเล็บอ่ะ ครูบอกว่าตรงนี้นะ เมื่อกี้ครูบอกครูขีดตรงนี้นะ แล้วครูถามว่าไอ้ตรงเนี้ยมีวงเล็บเนาะ เนาะ ไอ้ตรงที่ขีดนะ นะครับ เราบอกว่า2อ่ะ การที่เราบอกว่า2แสดงว่าเรารู้นี่ว่าวงเล็บแรกเป็นอะไร วงเล็บที่2เป็นอะไร แล้วทำหน้างงทำไมอ่ะ วงเล็บแรกเป็นอะไร
สาม สามเอ็ด ลบสี่
นี่นะ แล้ววงเล็บที่2อ่ะ
ต้องมีลบตรงนี้ไหม
ไม่มีอ่ะ อันนี้วงเล็บแรกนะ อันนี้คือตัวนี้นะ ตัวนี้คือ2ตัวนี้นะ ลบอยู่ตรงนี้นะ แล้วตรงนี้มันมีอีก2วงเล็บนะ ตรงนี้คืออะไร
สองเอ็ด
ว่าแล้ว ไอเนี่ยมี2วงเล็บ 2วงเล็บคือ 3x ลบ4กับ 3x ลบ4มันถึงได้เป็น 3x ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2
อ๋อ
เข้าใจยัง
คือสองเลยเพราะ สี่กับสองเลย
มันซ้อนกัน ใช่ อันนี้มันซ้อนกันมันถึงเป็นกำลังสอง ครูกำลังพูดถึงตัวนี้ไม่ได้พูดถึงตัวนี้เลย หนูจะมาเกี่ยวข้องกันไม่ได้ ครูพูดถึงตัวนี้อย่างเดียว ครูขีดให้ดูหลายรอบแล้วว่าครูเอาแต่ตัวนี้นะ โอเค จบนะครับ อ่ะ ทีนี้ กำลังสอง ตรงนี้เป็น2เล็บ ตรงนี้เป็น 3x ลบ4เนาะ เคลียร์ เคลียร์นะครับ อันนี้ล่ะ แล้ววงเล็บหลังล่ะ
แล้วไม่เขียนกำลังสองไปเลยเหรอ
ก็ไม่เขียนไง ก็อุตส่าห์ขยายกระจายออกมาแล้วเขียนทำไมล่ะ คือแบบฝึกหัดที่แล้วเรากำจัดวงเล็บได้ยังไง ดูดิ เรากำจัดลบได้วงเล็บได้เพราะมันมี2วงเล็บคูณกันแบบนี้แล้วเราก็ใส่บนใส่ล่างถูกไหม เราก็เรียนแบบไง อ่ะ แล้วเกิดว่า เพราะมันเป็น2วงเล็บ เพราะมันเป็น2วงเล็บ ดูดีนะ เพราะมันเป็น2วงเล็บ เราเลยกระจายได้ถูกไหม เนี่ย แล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ย เราเห็นวงเล็บเดียวเห็นปะ แล้วมันจะกระจายได้ไง ใช่ปะ อ่ะไม่ใช่หนูกระจายดิอ่ะ กระจายให้ครูดินะ ตัวเนี้ยอ่ะ ตัวนี้ตัวเดียวนะ กระจายดิอ่ะ เอาเร็ว กระจาย กระจายไม่ได้ใช่ไหม กระจายไม่ได้นะ เขียนเป็น2วงเล็บอะดีแล้ว อย่างนี้ดีแล้ว เพราะมันกระจายไม่ได้ อย่างนี้กระจายไม่ได้นี่ ก็เขียนแบบนี้ดิ อย่างนี้พอกระจายได้ยัง เห็นไหม เห็นไหมครับ จริงๆยังไม่ได้เข้าข้อ1เลยนะครับ คือมันเป็นวงเล็บก็เลยทำให้เป็นวงเล็บที่มันสามารถกระจายได้ก่อน งั้นตรงนี้ต้องเป็น 2x บวก1 2x บวก1 โอเคไหม ตรงนี้เคลียร์ไหม เคลียร์นะ ไม่มีกำลังสองนะ ก็จงใจไม่ให้มีกำลังสองอ่ะ เราก็ไม่ทำให้เป็นกำลังสองแล้วสิ คืออยากได้แบบนี้อยู่แล้วนะ ต่อไปสายบน สายล่าง สายบน สายล่าง โอเคปะ สายบนสายล่างเนาะ ยังอยู่ข้อ1อยู่นะครับ ทำแบบข้อ1อยู่ สเต็ป1 สายบนได้เป็น 9x กำลังสอง ลบ 12x นะครับ สายล่างคู่นี้ลบ 12x คู่2บวก 16 ลบยังอยู่ ลบยังไม่ไปไหน ลบคือตัวนี้นะครับ เนื่องจากมันเป็นลบของพวกนี้ทั้งอันเลยใช่ปะ ลบของไอ้วงกลมนี้ถูกไหม ดังนั้นไอ้วงกลมเนี้ย ไอ้วงกลมเมื่อกี้นะ กูเปลี่ยนเป็นวงเล็บนี้ซะ เป็นการแทนว่าลบทั้งหมดนี้ แต่กูจะกระจายอันนี้นะ สายบนคู่แรก 4x กำลังสอง บวก 2x คู่2นะ คู่ที่สายล่างคู่ที่1บวก 2x อีก สายล่างคู่ที่2บวก1 โอเคนะ อ่ะ ออกมาเพียบเลย1 2 3 4 5 6 7 8ตัว แต่ ขั้นตอนที่1 step ที่1เขาว่าอะไรนะอ่านสิ
มันจะ วงเล็บ
กำจัดวงเล็บ โดย
โดยการกระจาย
ยังมีวงเล็บอยู่ไหม ก็แสดงว่าตรงเนี้ยต้องกำจัดอีก ก็ทำไมครับก็คูณลบเข้าไป เนี่ย โอเคปะ นะครับ ตรงนี้ครูยังไม่คิดอะไรเดี๋ยวคิดทีเดียวแล้วกัน 2x ลบ 12x ครูเขียนเหมือนเดิมเพราะเราไม่ได้ ครูไม่ได้โฟกัสอะไรเห็นตัวแดงๆไหมล่ะ ตัวแดงๆไปอยู่ด้านหลังใช่ปะงั้นตัวด้านหน้าไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย ลบ 4x กำลังสอง บวก ต้องเป็นลบสิ ลบ 2x ลบ 2x ลบ 1
แล้วคืออันนี้ หนึ่งมันมีอยู่ข้างหน้าเหรอ
ฮะ
หนึ่งไปอยู่ข้างหน้าเหรอคะ
หนึ่งไหน
แล้วมันสามารถกระจายได้
อ้าว
ไม่มีตัวเลขอยู่ข้างหน้า
อันหนึ่งก็ได้อันลบหนึ่งอ่ะ ได้ยังอ่ะก็คือกระจายลบหนึ่งเข้าไปเขาไม่เขียนหนึ่งไงเพื่อนเขาไม่นิยม ครูก็ตามสมัยนิยม ครูก็บ้าแฟชั่นเหมือนกันเขาแฟชั่นเขาไม่เขียนหนึ่ง โอเคป่ะครูก็ไม่เขียนหนึ่งด้วย สมัยนิยม โอเคนะครับมันก็คือถ้าเกิดใส่หนึ่งเข้าไปมันก็คือคูณลบหนึ่งเข้าไปทั้งหมด ใช่ป่ะ แต่ครูไม่ใส่ออกก็คูณลบ ก็กระจายลบก็สรุปว่าถ้ามีลบ ก็กระจายได้แม้แต่ไม่มีตัวเลขโอเคป่ะถ้ามีแต่เครื่องหมายก็กระจายได้ โอเคนะจบนะ ทีนี้ เอามาคิดกัน step ที่2ว่าไง ตอนนี้กำจัดวงเล็บเรียบร้อยแล้วไม่มีแล้วเนาะบรรทัดนี้ไม่มีวงเล็บแล้วนะครับ อ่าน step ที่2สิ
บวกลบกันให้เหลือสามพจน์
บวกลบกันให้เหลือ3พจน์ โอเคป่ะ อ่ะมาดูสปีชีส์แรกสปีชีส์ x กำลังสองมีอะไรบ้างสปีชีส์ x กำลังสอง
นี่
ลบ 4x กำลังสองเนาะ เนี่ยถ้ามันมีคู่เงี้ยก็ต้องมาลบบวกลบกัน มาบวกลบกันนะครับดังนั้นคู่แรกเป็นเท่าไหร่ 9x กำลังสองลบ 4x กำลังสองได้เป็น 5x กำลังสอง โอเคนะสปีชีส์ที่2สปีชีส์ที่มี x มีกี่ตัว
สี่ค่ะ
นี่เนาะ1 2เนาะ3 4โอ้โหเพียบ อ่ะ4ตัวนี้ต้องมาบวกลบกันเนาะลบ12ลบ12เป็นลบ24ลบ24ลบ2ลบ26
เดี๋ยว ถ้าอันนี้เป็นลบกับลบมันต้องเป็น positive ใช่ไหม
ไม่ได้คูณกันเนี่ย ถ้าคูณกันเป็นลบ positive แต่นี่ไม่ได้คูณไหนเครื่องหมายคูณ
เห็นไหมล่ะเดี๋ยวถ้ามันเป็นคูณนี่มันจะเป็นแบบไหนนะ ถึงเราจะเป็น positive
เป็นวงเล็บเป็นวงเล็บหรือมือเครื่องหมายคูณ
ต้องมีวงเล็บ
โอเคนะอันนี้ไม่มีวงเล็บไม่มีเครื่องหมายคูณดังนั้น ไม่ได้คูณเป็นบวกลบธรรมดา ลบ12ลบ12เป็นลบ24บวกกับ ไม่ใช่บวกกับลบ24กับลบ2เป็นลบ26ลบ26กับลบ2อีกตัวหนึ่งเป็นลบ28มี x ด้วย ใช่ไหม เสร็จแล้วเนาะสปีชีส์ที่2สปีชีส์ที่3
X นี่ไม่ต้องใส่ยกกำลังสองเลย
ใส่มา ไม่ต้องใส่ เหมือนเดิมนี่อันนี้ x กำลังสอง x กำลังสองก็เป็น x กำลังสองเหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนสปีชีส์3มีไหม อะไรกับอะไรบ้าง
ตัวเปล่าๆค่ะ
ตัวเปล่าๆนี่กับอะไร กับนี้เนาะ16ลบ1
มันก็เหมือนเดิม
ก็อะไร
ได้ บวก15
โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้ที่มันจะไม่พอ
อันนี้เป็นลบเหรอ16 ลบ 1
ไหนลบ บวกเห็นมีผู้เขียนบวกนะ
ก็ตรง a ลบ 1
ครับ
แล้วก็16
ครับ
แล้วได้15
ครับ16ลบ1 16ลบ1บวก16ลบ1 16ลบ1ก็เหมือนกัน15ไหม15โอเคคูณไขว้ ตัวเล็กๆ5 1แน่ๆมันไม่มีตัวอื่น3 5 15เป็นบวกอย่างนี้มีลบตรงนี้ลบ2ตัวแน่ๆ
3 5 3 5
5ตรงนี้3ข้างบนได้5 3ได้เป็นลบ3ได้เป็นลบ25ได้เป็นลบ28ตรงพอดีเป๊ะตอบเลย 5x ลบ3เนาะ แล้วก็ x ลบ5เนาะ จบ โอเคนะครับ กำจัดวงเล็บให้หมดเห็นปะ กำจัดแล้วกำจัดอีกนะกำจัด ตรงนี้ไม่กำจัดเนาะตรงนี้ยังไม่ได้เริ่มกำจัดเลยเพียงแต่เตรียมพร้อมมันก่อนไม่งั้นมันกำจัดไม่ได้มันต้อง2วงเล็บ โอเคปะก็ทำเป็น2วงเล็บก่อนแล้วค่อยเริ่มกำจัด กำจัดทีเดียวไม่ได้ด้วยต้องจับกำจัด2ทีถูกปะ นะครับพอกำจัดได้ปุ๊บเนี่ยเห็นปะเข้ากระบวนการ3ข้อนี้แหละไม่เกินใช่ปะ ข้อ4ต่อนะโอ้ย 6:10ไม่ได้ละ เดี๋ยวครูมีสอนต่อ